สิบเก้า กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แผ่นดินไหวเม็กซิโกซิตี้ บทเรียนแห่งความเข้มแข็ง เช้าวันที่ สิบเก้า กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เม็กซิโกซิตี้ตื่นขึ้นด้วยแรงสั่นสะเทือนที่เปลี่ยนทุกสิ่ง แผ่นดินไหว แปดจุดศูนย์ ริกเตอร์ ส่งคลื่นจากชายฝั่งมิโชอากัน ทำลายล้างเมืองหลวงที่ตั้งบนแอ่งดินเลนโบราณ ชั่วข้ามคืน ตึกนับพันหลังพังถล่ม ผู้คนหลายหมื่นเสียชีวิต รัฐบาลปฏิเสธความช่วยเหลือ แต่สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ประชาชนธรรมดาลุกขึ้นช่วยเหลือกันเอง จัดทีมกู้ภัย ค้นหาผู้รอดชีวิต วันนี้เม็กซิโกซิตี้เปลี่ยนรหัสก่อสร้าง เพิ่มมาตรฐานความปลอดภัย และที่สำคัญ ทุกปีวันที่ สิบเก้า กันยายน ทั่วเมืองจะซ้อมอพยพร่วมกัน เพราะเมื่อโลกส่ายคลอน คนที่แข็งแกร่งที่สุด คือผู้ที่เตรียมพร้อมและช่วยเหลือกัน